โดนแล้วครับผม โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนครับ โดนแล้วโดนจนได้ โดนแล้วครับผม ปลาคอกชะโดนะครับ โหสีสวยๆเลย มาแล้วครับ ว้า สีสวยมากครับ ตัวนี้เอาขึ้นมาแล้วจะปล่อยไปนะครับ นะครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณสองโลสามโลนะครับ ถือว่ายังตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ คอกนี้ไม่รู้ว่าเหลือตัวเดียวหรือเปล่านะครับผมสีสวยมากครับผม เป็นออกเขียวๆเลยครับผม เขียวๆฟ้าๆชะโดคลองครับผมตัวแรกของปีนี้ กัดบัตเบดนะครับผมแต่ต้องปล่อยจมๆนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวรีบปล่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ ปลาแม่คอกนะครับผมคอกยังว่ายอยู่แถวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านี้มีเหลืออยู่ตัวเดียวหรือเปล่า แต่จะปล่อยนะครับ นี่นะครับ ให้พักฟื้นหน่อยครับผม ลายสวยมากครับผม ออกสีเขียวเลยนะครับโอเคครับพร้อมจะไปแล้วนะครับ โอเคบาย